สวัสดีค่ะ ส่วนนี้จะเป็นการอธิบายการสร้างเอกสารใบเพิ่มหนี้นะคะ ซึ่งจะมีขั้นตอนในการสร้างเอกสารดังต่อไปนี้ค่ะ ที่ด้านซ้ายมือของโปรแกรม Leceipt นะคะ ให้สังเกตคำว่าสร้างเอกสารค่ะ แล้วคลิกที่นี่นะคะ จากนั้นให้เลือกใบเพิ่มหนี้ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นแบบฟอร์มให้กรอกอย่างมากมายค่ะ ส่วนแรกที่เราจะทำการกรอกนะคะ ก็คือข้อมูลของลูกค้าค่ะ ซึ่งคือบริเวณส่วนนี้นะคะ โดยเริ่มจากชื่อลูกค้าค่ะ ก็สามารถป้อนหรือว่าพิมพ์ลงไปที่นี่ได้เลยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนของการกรอกที่อยู่ค่ะ สำหรับการกรอกที่อยู่จะแบ่งออกเป็นโครงสร้างที่เปิดอยู่นะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเห็นดังรูปค่ะ ตรงนี้ก็คือจะทำการกำหนด ในการกรอกข้อมูลไว้ให้นะคะ แต่ถ้าเราทำการปิดโครงสร้างที่อยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นการกรอกข้อมูลอย่างอิสระค่ะ สำหรับตัวอย่างนะคะ จะทำการเปิดโครงสร้างที่อยู่ค่ะ โดยที่เรามีวิธีการกรอกข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ ที่เลขที่ค่ะ จากนั้นกรอกที่อยู่ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นชื่อถนนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการใส่ค่าจังหวัด อำเภอ ตำบล แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะ สำหรับระบบของเรานะคะ ก็จะรองรับภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ก็ทำการเปิดนะคะ ตรงนี้เราก็จะพบว่า จังหวัดนะคะ เราก็จะมีตัวให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับตัวอย่างนะคะ จะขอเลือกเป็นภาษาไทยค่ะ ค่ะสำหรับจังหวัดนะคะ ก็คลิกเลือกค่ะ แล้วก็เลือกจังหวัดที่ต้องการนะคะ จากนั้นให้เลือกเป็นอำเภอหรือว่าเขต ต่อมาก็คือตำบลหรือว่าแขวงนะคะ จากนั้นก็ทำการพิมพ์รหัสไปรษณีย์ลงไปค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นของประเภทผู้เสียภาษีค่ะ ตรงนี้เราจะมีการให้คลิกเลือกนะคะ ซึ่งมีตัวเลือกดังต่อไปนี้ค่ะ ส่วนแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษีค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นเลขประจำตัวประชาชนค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขที่หนังสือเดินทางค่ะ และไม่ระบุ สำหรับตัวอย่างนะคะ จะขอเลือกเป็น เลขประจำตัวผู้เสียภาษีค่ะ เมื่อคลิกแล้วนะคะ ให้พิมพ์หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีลงไปค่ะ ต่อมานะคะ จะมีส่วนของสำนักงานใหญ่แล้วก็สาขา ตรงนี้จะมีให้เลือกค่ะ ก็คือเลือกเป็นสำนักงานใหญ่ก็จะเห็นดังรูปนะคะ แต่ว่าถ้าเลือกเป็นสาขาก็จะเห็นดังรูปค่ะ ตรงนี้ ตัวอย่างเราขอเลือกเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จากนั้นก็ทำการกรอกเบอร์โทรค่ะ และตามด้วยอีเมลนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือข้อมูลของลูกค้านะคะ ก็ทำการกรอกทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของการกรอกเลขที่และวันที่ของเอกสารค่ะ ส่วนของเลขที่ก็ทำการพิมพ์เลขที่ของเอกสารลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการใส่วันที่ค่ะ ระบบก็มีให้เลือกดังรูปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับสินค้าและการคำนวณราคาค่ะ ซึ่งจะมีวิธีการกรอกข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ ส่วนแรกก็คือลำดับค่ะ ให้พิมพ์ลำดับลงไปเลยนะคะ ส่วนต่อมาก็คือชื่อของรายการสินค้า หรือว่าการบริการค่ะ จากนั้นให้ใส่จำนวนลงไปนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็มีหน่วยให้เลือกค่ะ สำหรับหน่วยนะคะ มีดังนี้ค่ะ ขีดนะคะก็คือไม่มีค่ะ ก็คือว่าสมมุติว่าหน่วยของท่านไม่มีในระบบ ก็เลือกขีดเอานะคะ ต่อมาก็คือชิ้นต่ออันค่ะ กล่อง แพ็ค คละชนิด ตัวอย่างขอเลือกเป็นกล่องนะคะ ต่อไปจะเป็นราคาต่อหน่วยค่ะ ก็ทำการพิมพ์ลงไปค่ะ ระบบก็จะคำนวณให้อัตโนมัติเลยนะคะ ในกรณีที่มีสินค้าหรือการบริการมากกว่า1ชนิดนะคะ ก็คลิกที่เพิ่มรายการค่ะ แล้วก็มีการกรอกข้อมูลเหมือนลำดับที่1เลยนะคะ เช่น พิมพ์ลำดับลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อรายการของสินค้านะคะ แล้วก็ใส่จำนวนลงไปค่ะ แล้วก็ใส่หน่วย แล้วก็พิมพ์ราคาลงไปค่ะ ค่ะ ก็จะพบว่าระบบทำการคำนวณให้เลยนะคะ ดังรูปเลยค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ตรงนี้จะเป็นหมายเหตุแล้วก็ผู้จัดทำค่ะ ก็สามารถพิมพ์หมายเหตุลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เป็นผู้จัดทำนะคะ ก็คือผู้ขายค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่ต้องกรอกข้อมูลนะคะ ตรงนี้ด้านขวามือนะคะ ให้สังเกตคำว่า มูลค่าตามใบกำกับภาษีเดิมในวงเล็บก่อนแวตนะคะ อันนี้ให้ใส่เป็นหมายเลขของมูลค่าตามใบกำกับภาษีเดิมนะคะ ซึ่งเป็นหมายเลขก่อนแวตนะคะ ตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเป็นหมายเลขอย่างนี้นะคะ กรอกข้อมูลแล้วระบบก็จะคำนวณให้อีกรอบหนึ่งค่ะ ต่อมาด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้จะเป็นประเภทเอกสารอ้างอิง เลขที่เอกสารอ้างอิง วันที่เอกสารอ้างอิง แล้วก็สาเหตุในการออกใบเพิ่มหนี้นะคะสำหรับประเภทเอกสารอ้างอิงจะมีให้เลือกดังนี้นะคะ ก็คือ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษี ใบส่งของใบกำกับภาษี ตัวอย่างก็จะเลือกเป็นใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีค่ะ จากนั้นให้ใส่เป็นหมายเลขเอกสารอ้างอิงของใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีนะคะ แล้วก็ใส่วันที่อ้างอิงค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นสาเหตุในการออกใบเพิ่มหนี้ค่ะ จะมีให้เลือกดังนี้นะคะ ก็คือ มีการเพิ่มราคาค่าสินค้าในวงเล็บ สินค้าเกินกว่าจำนวนที่ตกลงกัน คำนวณราคาสินค้า ผิดพลาดต่ำกว่าที่เป็นจริง เหตุอื่นในวงเล็บระบุสาเหตุกรณีขายสินค้า การเพิ่มราคาค่าบริการในวงเล็บ บริการเกินกว่าข้อกำหนดที่ตกลงกัน คำนวณราคาค่าบริการ ผิดพลาดต่ำกว่าที่เป็นจริง เหตุอื่นในวงเล็บ ระบุสาเหตุกรณีบริการ ตัวอย่างจะเลือกเป็นเหตุผลแรกนะคะ ก็คือการเพิ่มราคาค่าสินค้านะคะ ในวงเล็บ สินค้าเกินกว่าราคาจำนวนที่ตกลงกัน ค่ะ ตรวจเช็คข้อมูลทุกอย่างนะคะ แล้วก็คลิกต่อไปค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ตัวโปรแกรม Leceipt นะคะ ก็จะให้เราทำการตรวจสอบข้อมูลอีกรอบหนึ่งค่ะว่าเราจะต้องแก้ไขอะไรหรือไม่นะคะ ถ้าไม่นะคะก็กดยืนยันค่ะ แต่ว่าถ้าต้องการแก้ไขก็ให้คลิกที่แก้ไขนะคะ ส่วนนี้ก็คือข้อมูลครบถ้วนค่ะ ก็ขอคลิกที่ยืนยันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เอกสารใบเพิ่มหนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับระบบ Leceipt นะคะ ก็จะทำการสร้างไฟล์เอกสารของเอกสารใบเพิ่มหนี้นะคะ ออกมาเป็นไฟล์หลักอยู่ทั้งหมด 2 ไฟล์นะคะ ก็คือไฟล์ PDF กับไฟล์ XML ค่ะ แต่ก็จะมีไฟล์รูปภาพด้วยนะคะ ซึ่งเป็นไฟล์รูปภาพเอกสารค่ะ ตรงนี้ในกรณีที่เราสามารถดาวน์โหลด แล้วก็ส่งทาง Line หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆ ที่ต้องส่งผ่านรูปนะคะ สำหรับไฟล์ PDF ก็จะทำการคลิกที่ไอคอนนี้ค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบว่าเอกสารทำการลงลายเซ็นดิจิทัลค่ะ ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดเอกสารนะคะ เอาไปใช้งานได้ค่ะ หรือว่าเราจะพิมพ์เอกสารในรูปแบบของกระดาษก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไฟล์ XML นะคะ ตรงนี้ก็คลิกที่ไอคอนนี้ค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบว่าเอกสารมีการลงลายเซ็นดิจิตอลค่ะ เราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ส่งให้กับกรมสรรพากรได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็มาดูที่เมนูเลือกค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับเอกสาร PDF ค่ะ ซึ่งเราจะขออธิบาย 4 ส่วนดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ เปิดเอกสาร ดาวน์โหลด ส่งอีเมล แล้วก็ SMS ค่ะ เริ่มจากส่วนแรกนะคะ ก็คือการเปิดเอกสารค่ะ ก็คลิกที่เปิดเอกสารค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเหมือนกับตอนที่เราคลิกไอคอนเลยนะคะ ก็คือว่าตรงนี้นะคะ ก็จะเจอเอกสารที่ทำการลงลายเซ็นดิจิทัลค่ะ เราสามารถคลิกดาวน์โหลด เพื่อนำเอกสาร PDF ไปใช้งานได้นะคะ หรือว่ากดพิมพ์เพื่อส่งออกในรูปแบบของกระดาษค่ะ ส่วนต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นการดาวน์โหลด PDF ค่ะ ก็คลิกที่ดาวน์โหลดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะพบไฟล์ PDF ของใบเพิ่มหนี้นะคะ ที่ได้ทำการดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการเปิดนะคะ ให้ใช้โปรแกรมAdobe Acrobat DC ทำการเปิดนะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมที่เราแนะนำให้เปิดค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราทำการเปิดเอกสาร PDF เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเห็นลายเซ็นดิจิตอลค่ะ ดังรูปนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นการส่งอีเมลค่ะ ก็คลิกที่อีเมลนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเห็นอีเมลปลายทางค่ะ จากนั้นทำการคลิกที่ส่งอีเมลค่ะ จะพบว่าเมื่อเราส่งอีเมลสำเร็จนะคะ ก็จะขึ้นข้อความเป็นส่งอีเมลสำเร็จค่ะ มาดูที่อีเมลปลายทางนะคะ เราก็จะพบว่าเอกสาร PDF ของใบเพิ่มหนี้ทำการส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกที่นี่ค่ะ จากนั้นนะคะที่ไฟล์นะคะ เราสามารถดาวน์โหลดในรูปแบบของ PDF เอาไปใช้งานได้เลยค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ตรงนี้จะเป็นการส่งไฟล์ PDF ผ่าน SMS ค่ะ ก็คลิกที่ SMS เลยนะคะ เมื่อคลิกแล้วนะคะ ก็จะเห็นเบอร์โทรปลายทางนะคะ เราสามารถพิมพ์เบอร์โทรปลายทางที่เราต้องการได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ จากนั้นนะคะทำการคลิกที่ปุ่มส่งข้อความ SMS ค่ะ จะพบว่าถ้าการส่งข้อความ SMS สำเร็จนะคะ ตรงนี้จะขึ้นข้อความเป็นส่งข้อความ SMS สำเร็จค่ะ ที่มือถือปลายทางนะคะ ตรงนี้ก็จะพบว่ามีการส่งเอกสารมาให้ทางลิงก์นะคะ ตรงนี้ให้คลิกที่ลิงก์นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะก็จะขึ้นเป็นแอปพลิเคชันแบบนี้นะคะ ให้ใส่รหัสผ่านที่เราส่งมาให้นะคะ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดเอกสารค่ะ จากนั้นนะคะให้คลิกคำว่าเปิดไฟล์ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใช้โปรแกรม Adobe Acrobat ในมือถือนะคะทำการเปิดนะคะ ก็จะได้เป็นไฟล์ PDF ดังรูปนะคะ นั่นหมายความว่าตอนนี้นะคะ เราสามารถสร้างเอกสารใบเพิ่มหนี้ได้แล้วค่ะ ส่วนนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ กด Subscribe ได้ที่ FREVATION และสามารถติดตามเราได้ที่ Facebook Leceipt Official Line @Leceipt www.leceipt.com อีเมล support@leceipt.com โทร 082-579-8555